ep สามนะทุกคน จะบอกว่า ที่สาวเลยบอกว่ามีอะไรที่ง่ายกว่านั้นคืออะไร คลิปค่ะ ผู้ติดตามเนี่ยยังไม่ต้องไปสนใจมัน ให้ลงคลิปไปเลย คอนเทนต์ของเราเป็นแนวไหน หรือว่าลงทุกแนว ลงทุกแนวเนี่ยต้องให้เขารู้ว่าช่องนั้นคือเรา นะทุกคน พอเราลงคลิปไปเนี่ย ตรงที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เราถ่ายคลิปมาได้เลยเนี่ยสามนาที เราคลิปนั้นนะ คลิปเดียวนะสามนาที เราเอาช่วงในคลิปสามนาทีเนี่ยช่วงที่มันน่าสนใจเนี่ยสักสามสิบวิยี่สิบวิก็ได้ เราเอามาตัดต่อ ตัดต่อเราเอาไปโยนไว้ในช่องริว แล้วเอาคลิปสามนาทีไปลงตรงที่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เราเอาไปลงตรงคุณคิดอะไรอยู่ อัดเข้าไป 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 ทุกวัน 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 มันต้องมีแหละคลิปที่มันปัง มันต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่มันปัง อัดไปเลย ถ้าทุกอ่าถ้าคุณลงคลิปอาทิตย์หนึ่งสามคลิปสี่คลิปตรงที่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณคิดว่าคุณพยายามแล้วยังไม่พอค่ะ มันต้องลงเยอะกว่านั้น อาทิตย์หนึ่งลงไปเลยให้มันได้เป็นสิบกว่าคลิปเลย อัดทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยให้มันเป็นคล้ายๆเหมือนแนวทางเดียวกันหน่อย หรือว่าก็ถ้าเป็นช่องเราก็พยายามให้เขารู้ว่ามันนี่เป็นช่องของเรานะทุกคน พอเราลงไปลงมายกตัวอย่างกรณีของสาวเลย แต่ก่อนไม่ได้สนใจโฆษณา stream เพราะเรายังไม่เคยได้ ยังไม่เคยได้ stream ยังไม่เคยได้ยอดเหรียญเราไม่รู้ เราก็เลยลงไปเรื่อยๆ ลงไปโดยที่ไม่ได้สนใจไปเน้นแต่โฆษณาริวอย่างเดียว เน้นริวอย่างเดียวทุกคน พอลง stream ไปแล้วลงไปลงไปลงไปลงลงแบบไม่ได้คิดอะไร บางทีไม่ได้ตั้งชื่อก็มีลงไปลงไปงั้นแหละ ไปเน้นเน้นนุ่นเน้น stream เอ่อเน้นโฆษณาริวอย่างเดียว เน้นลงริวอย่างเดียว เน้นริวอย่างเดียว มีมาวันหนึ่งเฮ้ยคลิปที่เราลงใน stream อะมันเริ่มมีคนมาดูเยอะ มีคนกดคอมเมนต์เยอะ กดติดตามจากโฆษณาใน stream เยอะ กดแชร์ในโฆษณาเอ่อกดแชร์ในคุณคิดอะไรอยู่ คลิปยาวเยอะ กดไปกดมา เริ่มคลิปยาวของเราเริ่มปัง จากผู้ติดตาม สองพัน มาถึง สามพัน สี่พัน ห้าพัน ภายในอาทิตย์เดียว แล้วยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เริ่มขึ้นเรื่อยๆ มาผู้ติดตามเป็นหมื่น อ่า หกหมื่นนาทีอย่าไปพูดถึง ได้เป็นล้านของสาวเลยอะ่ะ เหลือเยอะแยะมากมาย เพราะว่าอะไร เพราะลงคลิปในคุณคิดอะไรอยู่ ลงโดยที่เน้นอัดไปสามคลิป สองคลิป สามคลิปลงใหม่ๆ พอผ่าน stream แล้วเป็นไง วันแรกสะดุ้งตกใจ ได้สามเหรียญ วันต่อไปได้สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ ได้เยอะสุดสิบเหรียญ ยอดวิวแค่นี้นะของสาวเลยไม่ได้เยอะ ไม่ได้ช่องดัง แนวทางให้คิดใหม่ต่อ ep สี่ทุกคน